สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
สิ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุดในการทำกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อบ้านบูเกะเจคานะครับและพัฒนาแบรนด์เป็นชบาบีฟแล้วก็ต่อมาเป็นชบาเบอร์เกอร์นะครับการสร้างอาชีพให้กับเพื่อนสมาชิกผมถือว่ามันเป็นความสุขทางใจมากกว่าเงิน ปัจจุบันของผมอาชีพหลักก็คือเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัย ทั้งวันเราก็หมกมุ่นอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ เลยคิดว่าอยากจะหากิจกรรมเสริมนะครับที่สามารถผ่อนคลายด้วยภาพของคนในหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็ทุกบ้านก็มีอาชีพการเลี้ยงโคนะครับเป็นอาชีพรองก็เลยลองไปซื้อวัวพื้นเมืองครับสักตัวนะครับแล้วก็ลองเลี้ยงดู
จุดเริ่มต้นเรียบง่ายในวันนั้น ทำให้อับดุลเลาะ บากา ก้าวสู่อาชีพเกษตรกร และต่อยอดสู่ธุรกิจแปรรูปเนื้อและอาหารตามลำดับ แต่เส้นทางนักวิชาการสู่เกษตรกรและนักธุรกิจ บางอย่างอยู่นอกเหนือบทเรียน
สมาชิกที่เขาเลี้ยงวัวอยู่แล้วก็มาชักชวนให้ผมเข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มการเลี้ยงโคนะครับแล้วก็ก่อตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหลังจากที่พวกเราได้รวมกลุ่มกันนะครับก็ มีการไปศึกษาดูงานจากนอกสถานที่นะครับก็ไปพูดคุยกับคนที่ทำอาชีพเลี้ยงวัวเป็นอาชีพบางคนก็บอกว่าสายพันธุ์นี้ดีบางคนก็บอกสายพันธุ์นี้ดีแต่พอเรากลับมาลองเลี้ยงเองทั้งในส่วนของวัวพื้นเมืองนะครับกับลูกผสมสมมุติว่าเราเลี้ยงวัวพื้นเมืองเนี่ยนะครับไปจนถึงอายุสองปีราคาก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทนะครับถ้าเทียบกับวัวลูกผสมในระยะเวลาเดียวกันอายุเท่าๆกันเนี่ยวัวลูกผสมสามารถขายได้ประมาณสัก ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทซึ่งเทียบดูแล้วเนี่ยมันเกือบสองเท่ากับวัวพื้นเมืองแต่เราเสียเวลาไปเท่าๆกันนี่คือเป็นเหตุผลหนึ่งในการที่จะเลือกสนับสนุนให้สมาชิกในกลุ่มนะครับเลือกวัวลูกผสม
รายได้ที่เพิ่มขึ้น จูงใจให้สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อบ้านบูเกะจือคา จับมือกันเรียนรู้การเลี้ยงวัวพันธุ์ผสม ต่อยอดและปรับวิธี จากการเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองแบบปล่อยทุ่ง เป็นการเลี้ยงในคอก ปรับการให้อาหารเป็นเวลา ช่วงแรกเป็นไปด้วยดี
จนกระทั่งเข้าช่วงโควิด สิบเก้า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าวัวของเราเนี่ยถูกยกเลิกออเดอร์ เฉพาะกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อบ้านเกจคายมีประมาณถ้านับมูลค่ารวมในการลงทุนเฉพาะล็อตนั้นประมาณล้านห้า ก็เลยคิดว่าจะต้องทำยังไงดี ก่อนหน้านั้นผมได้มีโอกาสได้ไปดูงานที่ประเทศมาเลเซียนะครับกับทางธกสนะครับก็ไปดูว่าที่เขาทำต้นน้ำถึงปลายน้ำนะครับเขามีวิธีการจัดการอย่างไรบ้าง ปรึกษากันแล้วเนี่ยตกลงกันว่าเราอาจจะต้องมาทดลองแปรรูปเองนะครับ เราก็ให้สมาชิกมาช่วยกันดู YouTube แต่ละส่วนต้องเอาไปทำอะไร ต้อง butcher แบบไหน ถึงจะเอาไปขายต่อได้
เด็กๆเราเคยทำแลเนื้อวัวไง แล้วก็ผมก็เรียนมานิดนิดนึง แต่ดูใน YouTube ถ้าเราชำแหละเนื้อเป็นชิ้นส่วนเป็นออกชิ้นๆนั้นเป็นเนื้อดีนั้น ราคามันสูงหน่อย ถ้าเราชำแหละไม่เป็นก็ออกไม่สวยเลยเสีย
เราทดลองเชือดวัวหมดไปสามตัวนะครับ ตัวแรกไม่ประสบความสำเร็จ ตัวที่สองก็ยังไม่ไม่ได้ผล จนกระทั่งตัวที่สามเราเริ่มรู้แล้วว่าไอ้แต่ละส่วนมันต้องทำยังไงบ้าง
ประสบการณ์จากการลงมือและความรู้เพิ่มเติมจากโซเชียล ค่อยๆสร้างความเชี่ยวชาญในการแปรรูป ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน จึงพร้อมออกสู่ตลาดด้วยความมั่นใจ
เป็นพลาสติกใสเฉยๆ เวลาเราซีลเนี่ยมันจะไม่สวย ไม่รู้ว่ามาจากไหนด้วย ยิ่งคนมุสลิมเราเวลาจะทานเนื้อเนี่ยต้องมั่นใจว่าฮาลาล งั้นเราจำเป็นต้องติดโลโก้และก็แบรนด์ขึ้นมางั้นเราลองหาสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันสอดคล้องกับคนในพื้นที่ ก็เลยไปเจอดอกชบา ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของคนมาลายูด้วย ก็เลยตั้งชื่อเป็นชบา แล้วก็บวกบีฟเข้าไป ก็เป็นชบาบีฟครับ ในการทำตลาดของชบาบิเราก็จะมีทั้งขายส่งแล้วก็ขายปลีกนะครับ ขายปลีกเนี่ยเราจะขายผ่านออนไลน์ สั่งผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook อย่างเงี้ยนะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อก้อนเพื่อไปทำส่งร้านชาบู แล้วก็ทำสเต็กก็ไปที่ร้าน Fresh Mart นะครับ
ลองเอามาตั้งที่ร้านดู ปรากฏว่าทีนี้ก็ติดตลาดติดลูกค้าติดปากเลยลูกค้าชอบ แต่ถ้าเป็นของทั่วไปนั้น ก็คือจะได้รสชาติแค่เนื้อเองแค่นั้นเองอ่าทีเนี้ยของชบาบีฟนี้ตัวเนื้อเนี่ยมันจะนุ่มหวานครับผมเวลากินลูกค้าบอกว่าคือจะละลายในปากเลย
หอมละมุนพอดีเมื่ออาทิตย์ส่องลงมาหอมไม่ยามจันทราจากบนฟ้าบอกรักกันฉันโชคดีที่สุดได้เห็นเธอเติบโตข้าง
ตอนแรกเริ่มเนี่ยเราไม่ได้กำหนดนะครับว่ากลุ่มของพวกเราจะต้องขุนวัวอะไรนะครับ สุดท้ายวัวที่เป็นปลายทางของชบาบีฟจริงๆนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ชาลอเล่และก็แองกัสนะครับ ซึ่งเราเลือกสองสายพันธุ์นี้ก็เพราะว่าหนึ่งปลายทางของเราเนี่ยเป็นเนื้อสไลด์ กับเนื้อสเต็ก ดังนั้นเนี่ยสองเมนูนี้คิดว่าสายพันธุ์อื่นจะสู้ไม่ได้ในเรื่องของทั้งกลิ่นและก็รสชาตินะครับ ตอนที่เราเริ่มแปรรูปเนี่ยนะครับมันเกิดจากการแก้ปัญหา แต่ในการแก้ปัญหาของเราตรงนั้นกลับกลายเป็นโอกาส จากเดิมที่เราขายเป็นตัวขายได้ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทต่อตัวอย่างนี้ ถ้าเราเอามาแปรรูปนะครับเป็นเนื้อสไลด์เป็นเนื้อสเต็กมูลค่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ หกหมื่น บาท นอกจากเราจะได้กำไรเพิ่มขึ้น แต่เราสามารถสร้างงานสร้างอาชีพระหว่างทางนั้นด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ปอง
ดอกผลของความตั้งใจเริ่มผลิบาน ชบาบีฟมีแนวโน้มการตลาดที่ดี อับดุลเลาะห์และสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อบ้านบูเกะจือคา จึงเบนเข็มมาต่อยอดธุรกิจแปรรูปเนื้ออย่างเต็มตัว โดยรับซื้อโคขุนจากกลุ่มซึ่งเป็นเครือข่ายในพื้นที่
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
เป็นไงบ้างครับ
อัลฮัมดุลิลลาฮิ
เป็นกลุ่มเครือข่ายของพวกเราเลี้ยงกันเองทั้งนั้นเราพยายามส่งเสริมให้ว่าเนื้อวัวของชบาบีฟเนี่ยต้องปลอดสารเร่งเนื้อแดง ด้วยสมาชิกของเราเองเราสามารถที่จะควบคุมการผลิตตรงนี้ในส่วนของการเลี้ยงโคนะครับ
ต้นทุนอ่ะมันเกิดมาจากอาหาร ถ้าเกิดว่าในพื้นที่นี้มันมีแหล่งอาหาร เช่นหญ้า เช่นพวกธัญพืชอะไรพวกนี้เยอะพอสมควรการที่ว่าจะมาขุนจะมาเลี้ยงในคอกเนี่ยมันก็จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ในส่วนของอาหารข้นนี้ก็ยังยังอยู่ในแนวทางที่จะต้องแก้ต่อไป เพราะว่าวัตถุดิบบ้านเราการทำอาหารข้นเนี่ยมันต้องมันต้องมันต้องมีวัตถุดิบที่ที่มาผสม อย่างเช่นกากถั่วเหลือง พวกนี้บ้านเราไม่มีโรงงาน
กวางแห้งส่วนมากเราสั่งมาจากภาคกลาง มันแพงกับค่าขนส่ง อย่างเช่นว่าแหล่งผลิตกวางแห้งทางทางทางนู้นก็คนละสามสิบ มาเรามาคนมาถึงก็แปดสิบห้าแล้ว อาหารแถวแหล่งผลิตอย่างเช่นแถวเพชรบุรีต้นทุนค่าอาหารกระสอบสองร้อยสามสิบสองร้อยสามสิบห้ามาบ้านเราก็สองร้อยแปดสิบสองร้อยเก้าสิบ
เราเชื่อมอยู่กับชบาบีฟเขาก็ประกันราคาไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้า บาทต่อกิโล ถ้าได้เนื้อดีๆ คุณภาพดีก็อาจจะพุ่งไปถึงร้อย
Ha, kena nak pegang lembu kung ni kan kena ada upuk baru ada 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 ada, ada laba. Kalau beli belaka tak ada laba. Ada upuk apa ya, lepas tu ya sehari-sehari tu kita kung tu boleh dua kilo sehari-sehari.
คนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนใหญ่เป็นมุสลิม นิยมกินเนื้อวัว ซึ่งมักนำเข้าจากที่อื่น การมีเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงโคในพื้นที่ อับดุลเลาะห์มองว่าเป็นข้อดีและข้อได้เปรียบทางธุรกิจ รวมทั้งได้ร่วมสร้างอาหารคุณภาพขึ้นในท้องถิ่น
สำหรับชบาบีฟเองนะครับเราไม่กล้าบอกว่าของเราอร่อยที่สุดอยู่แล้วนะครับแต่เรากล้าพูดได้เลยว่าราคาขนาดนี้กับคุณภาพขนาดนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ ในตอนเริ่มต้นเราก็ไม่ได้มีทุนที่จะซื้อเครื่องมือที่มันใหญ่ๆแล้วก็มีประสิทธิภาพมากนะครับดังนั้นทางธกส.ก็เลยสนับสนุนเครื่องสไลด์ตัวใหญ่มาแบบอัตโนมัตินะครับพอได้ตัวใหญ่มาเนี่ยวันหนึ่งเราได้ สองร้อยถึงสามร้อย แพ็คเลยนะครับก็จะทำให้ยอดขายเราเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับตรงนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
ครับ ก็ให้ทางสินเชื่อนะครับก็เข้าไปเยี่ยมกลุ่มอยู่บ่อยๆ
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งนะครับเราจะเป็นลักษณะของของการให้เปล่าทางด้านอุปกรณ์ ซึ่งซึ่งจะเป็นงบประมาณในส่วนกลางนะครับส่วนกลางที่มาจากสำนักงานจังหวัดธกส ของยะลาเรานะครับที่จะสนับสนุนในเรื่องเครื่องที่จะเข้าสู่กระบวนการการแปรรูปเครื่องหั่นเครื่องแล่เข้าสู่การ butcher ที่จะสมบูรณ์แบบก็คือมีความสะอาดถูกต้องตามหลักของศาสนาอิสลาม
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด ไม่เคยระเหิด ห่างไกลใจยังได้กลิ่น อู่ข้าวอู่น้ำวิถีงดงามพออยู่พอกิน บทเพลงพื้นไทยกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิ้ม หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน ทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา
ด้วยสถานะทางการเงินของกลุ่มวิสาหกิจเองก็ไม่ได้มีเงินทุนมากมันทำให้เกิดไอเดียว่าเราจะต้องหาธุรกิจที่ได้เงินสดทุกวันด้วยบนเงื่อนไขว่าเราต้องเอาผลิตภัณฑ์เนื้อของเรามาทำ
หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน ทุ่งรวงทองท้อง
ตรงนี้ก็จะทำให้มีการหมุนเวียนที่เร็วขึ้นทำให้ชาวบ้านมีออเดอร์มากขึ้นด้วยก็เลยตกลงเป็นเบอร์เกอร์นะครับ เราใช้เวลา อาร์ แอนด์ ดี นะครับประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับในเรื่องของการทำซอสในเรื่องของการหมักเนื้อแล้วก็หาร้านที่ทำขนมปังได้ตรงตามสเปคที่เชฟต้องการ ทุกอย่างเราใช้เวลาประมาณสักสามเดือนหลังจากนั้นก็เริ่มต้นธุรกิจชบาเบอร์เกอร์
ร้านเบอร์เกอร์เนื้อโคขุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดโฉมให้เป็นที่รู้จักครั้งแรกในเมืองยะลา ด้วยรสชาติและเนื้อคุณภาพจากฟาร์มชุมชน
ในช่วงแรกของการทำร้านเบอร์เกอร์นะครับเราขายดีมากครับ เปิดจองใน Facebook แล้วปรากฏว่าผลตอบรับดีมากครับเปิดหนึ่งชั่วโมงเต็มประมาณหนึ่งร้อยลูกเป็นอย่างนั้นประมาณสักสองเดือนจนกระทั่งรัฐบาลเนี่ยประกาศปิดเมืองอีกครั้งหนึ่ง เราทำเบอร์เกอร์ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลพอสมควรนะครับดังนั้นเราโชคดีนะครับได้เจอกับคุณพิทยานะครับจะดูแลในเรื่องของการตลาดให้
เห็นว่าตลาดของเบอร์เกอร์ในจังหวัดยะลาเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าได้นะครับแล้วก็ในตัวชบาเบอร์เกอร์เองเนี่ยก็จะมีในส่วนของเนื้อนะครับที่มาจากโรงงานของชบาซึ่งจะเป็น story ที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับเพราะเราได้แปรรูปจากกลุ่มวิสาหกิจมาสู่ตลาดในรูปแบบของอาหาร
เมื่อวัตถุดิบพร้อม บวกกับความมุ่งมั่นและการมองหาช่องทางการตลาดที่เหมาะกับยุคสมัย และพฤติกรรมลูกค้า Food Truck จึงเป็นช่องทางและคำตอบที่อับดุลเลาะห์ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะค้นพบ
ก็ลองทำ food truck ไปสักสามเดือนแล้วก็วิ่งไปตามงานต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากเหมือนเราวิ่งไปหาดใหญ่ได้สี่ร้อยลูกอย่างเงี้ยนะครับวิ่งไปตามขายในงานต่างๆได้สองร้อยลูกต่อวันอย่างเงี้ยนะครับก็เลยมั่นใจได้ว่าโอเคมาโมเดลนี้แหละ
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน บทเพลงตรึกใจกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิ้ม หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน ทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน
ค่ะเด็กๆก็ทานได้ แล้วก็สบายใจคุณแม่ด้วย เขาอะเลี้ยงวัวเอง เป็นเนื้อที่ว่าปลอดสารเร่งเนื้อแดง ที่สำคัญคือรสชาติอร่อยเนื้อนุ่ม ก็เลยจะเป็นอะไรที่ทานได้สบายใจ
น้องๆที่ได้เข้ามาทำงานกับเราในร้านก็จะเป็นน้องที่มาจากชุมชนบูเกจิกาที่เป็นโรงงานเนื้อของชบาบีฟนะครับ
ได้อยู่กับครอบครัวด้วยพ่อแม่อย่างเงี้ยพอดีพ่อแม่ไม่สบายอยู่ด้วยไงก็เลยกลับมาอยู่ดูแลท่านด้วยก็ภูมิใจครับ เป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วครับก็เลยสบายเลยเดี๋ยวนี้
เริ่มมีคนสนใจซื้อแฟรนไชส์นะครับ แล้วก็ซื้อแฟรนไชส์ไปเปิดที่นราธิวาสนะครับ ที่ปัตตานีที่หาดใหญ่ แล้วตอนนี้เรามีสาขาอีกสาขาหนึ่งที่นครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณพิทยานะครับ
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ฟ้ายังมีดาว มีตะวันแสงทองส่องหวัง พึ่งภูมิปัญญาเรื่องสวนไร่นาสร้างทำ
จากการเลี้ยงวัวแบบดั้งเดิม วันนี้อับดุลเลาะห์เดินทางมาไกลกว่าที่เขาคิดด้วยความมุ่งมั่นและการแก้ไขปัญหา
หวนคืนมาศพ
และยังได้พบหลายอย่างที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน
การสร้างอาชีพให้กับเพื่อนสมาชิก ในความภาคภูมิใจตรงนี้ผมว่ามันเป็นความสุขทางใจ ความสัมพันธ์ที่ดีกับชาวบ้านกับเครือข่ายอย่างเงี้ยเราซื้อด้วยเงินไม่ได้จริงๆ ทั้งกลุ่มของพี่ปอง กลุ่มของอาจารย์มานาเซนะครับที่ร่วมกันขับเคลื่อนตรงนี้นะครับ
หอมละมุนพอดีเมื่ออาทิตย์ส่องลงมาหอมไม่ยามจันทราจากบนฟ้าบอกรักกันฉันโชคดีที่สุดได้เห็นเธอเติบโตข้างกันคือความผูกพันฉันและเธอนั้นคือรักหอมละมุนพอดีเมื่ออาทิตย์ส่องลงมาหอมไม่ยามจันทราจากบนฟ้าบอกรักกันฉันโชคดีที่สุดได้เห็นเธอเติบโตข้างกันคือความผูกพันฉันและเธอและกลิ่นคืนชวนหอมนั้นย่อมไม่เคยจางหายจะนานเพียงไหนมีสายใยเชื่อมใจเราสองยังอุ่นไอเมื่อใจไหลตามทำนองยังมีกลิ่นหอมลอยมาเย้ายวนรันจวนใจเอ่ย